สวัสดีครับพี่น้องครับผม มื้อนี้บ่าวลภมาท่งไร่ท่งนา สิพาพี่น้องเฮามาหาเห็ดเผาะครับ ฝนตกใหม่เพื่อมีเนาะครับเนาะ หาไปนำคันแท่จั่งซี้ครับนี่ หาไปนำคูคันแท่แนวนี้ <coughs> แต่กี้มันเคยออกอยู่นี่ครับ นี่น่าสิแม่นพี่น้องครับนี่ ฝนเซาะ ฝนล้างเพิ่นเนาะ ก็จะเห็นอยู่ประมาณนี้ครับ หาเบิ่งอีกพี่น้อง นี่พี่น้องครับผม นี่ก็แม่นอยู่ครับ ก็ยังดอกบ่ใหญ่ปานใดครับนี่ ฝน ฝนล้างเพิ่น มันก็จะบ่ค่อย อาจจะบ่ทันใหญ่ปานใดครับ แต่หาไปเรื่อยๆครับผมนี่ ปกติแล้วมันจะเกิด มันจะเกิดไปนำจั่งซั้นล่ะครับ ทุกปีมันจะเป็นแบบ หม้องเคยเกิดก็เกิดครับ นี่มามาพี่น้อง เห็นอีกแล้วครับ ยุมหนึ่ง ก็สิพอได้อออยู่บ่จักครับนี่เนาะ เอ้า นี่เด้นี่ ปกติต้องเอาแนวมา เอาแนวมาขวดเอาครับนี่ โอ้ อ่อนๆเลยพี่น้อง บ่ทันใหญ่ครับพี่น้อง ยังดอกน้อยๆอยู่ ก็เคลียร์ๆไปจักหน่อย พี่ พี่ครับ พี่ก็แม่น ฝนที่เซาะ น้ำฝน น้ำฝนล้างเพิ่นลงมา พี่ครับ หม่องหนึ่งพี่น้องครับผม เฮามาแถวแถวเก่า แต่ละปีมันจะเกิด มันก็จะบ่ค่อยผิดหวังปานใดครับ แต่ว่าดอกน้อยแหน่เด้อพี่น้องครับผมนี่ ดอกน้อยก็เอาไปก่อนครับ ตื่มกันเนาะ คันสิเอาไว้ก็บ่ได้เด้ครับ เพราะว่า เดี๋ยวก็สิมีผู้มาเอาก่อน <laughs> นี่บ่าวลภก็ได้มาเคยหม่องมานี่ โอ้ พี่ พี่น้องครับผม พี่ มี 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 มีครับนี่ เห็นบ่ มันก็จะเป็นแบบนี้ เพราะว่าน้ำ น้ำไหล น้ำไหล ฝนตกแฮง จะเป็นประมาณนี้ครับมาเก็บเห็ดนำกันเด้อพี่น้องครับผม เก็บเห็ดเห็ดนำกันครับเห็ดเผาะ อันนี้จะเป็นเห็ดเผาะหนังครับผมนี่ เป็นเห็ดเผาะหนัง ตัวนี้ดอกใหญ่เด้อครับนี่ ดอกใหญ่ม้วนนี้ม้วนนี้ยังดอกน้อยอยู่ ม้วนนี้ดอก ม้วนนี้ดอกบ่ทันใหญ่ปานใด แต่ว่าก็เอาคือเก่าครับ พี่ โอ้กล่องก็อาจจะมั่วๆแน่เนาะพี่น้องครับ โอ้เก็บนำกันเด้อพี่น้องพู้นนะ เอาภาพบรรยากาศ มาให้พี่น้องเฮาเบิ่ง เก็บเห็ดเผาะนำกันครับพู้นมีอยู่เด้อพี่น้องพู้น ไปทางพู้นก็มีพู้นอยู่ทางพู้นก็มีครับพู้น หลายเติบหลายเติบ เดี๋ยวเคลียร์เบิ่งคักๆก่อนนี่เห็นบ่พี่น้อง มันก็จะมีไปจั่งซี้ยามเราเคลียร์เบิ่งเนาะ ม่วนๆที่อยู่เลิกนะ ยังน้อยๆอยู่ฟังไว้ซะก่อน นี่ก็แม่นครับนี่ เก็บไปแกง แกงกินแลงนี่นะครับนี่ ภาพบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮาแล้วครับผม ผู้ใดชมคลิปนี้ก็ฝาก กดติดตามบ่าวลภช่องบ่าวลภในเด้อพี่น้องเด้อครับ นี่แหละเป็นวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาแนวนี้แหละครับนี่ แล้วก็หานั่นหานี่มาให้พี่น้องเฮาเบิ่ง นี่ ถ่ายแบบบ้านๆแนวนี้แหละครับ บ่าวลภคนอีสานครับผม ฝากพี่น้องกด ติดตามเป็นกำลังใจครับ ขอบคุณล่วงหน้าเด้อพี่น้องครับผม นี่ก็แม่นครับผมนี่ โอ้อาจสิสีสั่นๆแหน่เด้อพี่น้องพื้นที่มันบ่ค่อยเรียบครับ เราก็จะขวดๆไปนำโอ้ตัวนี้ยังน้อยๆอยู่ ตัวนี้ใหญ่อยู่เด้พี่น้อง เห็นบ่ เป็นเห็ดเพาะเห็ดเพาะฝ้ายครับนี่ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นเห็ดเพาะฝ้ายบ่ เบิ่งไปเบิ่งมาก็หลงคือกันแหละ เก็บไปเรื่อยๆเบิ่งนำกันไปเรื่อยๆพี่น้อง นะ แม่บ้านเพิ่นก็ แม่บ้านเพิ่นก็เก็บมาคือกัน นี่ครับ ใกล้จะได้เพาะ ออแล้วล่ะพี่น้อง ใกล้จะได้เพาะออแล้ว เพราะว่าเก็บถากระตาเพิ่นเนาะครับ เพราะว่าบ่าวลบก็เอาเส้น เอาใส่ถุงเสือไว้ นี่ครับ พี่มาพ้ออีกแล้วพี่น้องครับผมนี่ พ้ออีกแล้วพ้ออีกแล้วพุ่น พุ่นเป็นสายไปหันครับ เห็นบ่
ผมยุ่ย
วันนี้ดอกใหญ่ๆอยู่เด้ครับนี่ พุ่น ใหญ่อยู่ ของแม่บ้านเพิ่นมีแนวเคลียร์นำ ผมบ่มีแนวเคลียร์ผมใส่มืออย่างเดียว
เสียงไพเราะแฮง
เสียงโขบโขบเลย
อืม สองดอกก็โค
ครับจุนพูน โอ้เป็นตะอ่อนสอนอยู่เลยพี่น้องคนนะ ที่ละ ฝนตกมากะอาหารก็เกิดได้พี่น้องครับ ภาคอีสานเฮาเนาะหาอยู่หากินไป ก็พอบ่ได้ซื้อเพิ่นเนาะ ก็บ่แม่นโลละ น้อยๆบาทเด้ครับนี่ พี่ มันเกิดไปจังซี่ครับ
พอหนามันเป็น
เกิดไปเรื่อยๆครับ มันโลละ หลายบาทอยู่เด้
ไปแล้ว
เก็บเอาเองครับผมนี่ มันมีแนวขวด ก็บ่ขวดดอกเนาะ เทื่อมันเกิดใหม่
ข้างหน้าดิ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มสิได้หลายเติบแล้วนะ ครับ
ไปเที่ยวน้ำฝน
หาไปอีกครับนี่ พี่โอ้มันเกิดมาเป็นแถวเลยเลยพี่น้องพุ่น นี่เกิดมาเลยส่วน นี่ครับ เราจะเก็บไทยให้พี่น้องเบิ่งบ่เห็นปานใดครับ นี่ครับผม นี่ พี่กระเมียนพี่กระเมียน พี่กระเมียนครับนี่ เก็บเอาคือก้อนหินนี่ นี่ครับอยู่ในกระตาก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวคลิปนี้ นี่เดี๋ยวให้ผมเก็บ เก็บเห็ดก่อนเด้อพี่น้องครับผมบัดนี้ เดี๋ยวสิมีถ่ายคลิปอยู่ผลสรุปว่าจะได้หลายปานใดเนาะ นี่ครับ แต่ว่าตอนนี้ได้ซ้ำนี้แล้วครับผม เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเดี๋ยวถ่าเบิ่งถ่ายคลิปครับสรุป นี่ครับ นี่ครับหลังจากที่ว่าถ่ายคลิปที่ถ่ายให้พี่น้องเราเบิ่งครับ ผลประกอบการก็ได้ส่ำนี้ครับนี่ ล้างแล้วเรียบร้อยเด้อพี่น้องครับนี่ คลิปก่อนหน้านั้นก็จะมี เห็นมือเห็นหยังแหน่ก็จะบ่ค่อยดีปานใดเด้อพี่น้องครับ ขอโทษขออภัยพี่น้องนำครับผม ดอกใหญ่ๆอยู่ครับอ่อนๆเลย นี่สิเป็นดอกเห็ดเพาะฝ้ายแล้วครับนี่ตัวนี้ นี่แหละครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่รับชมครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับฝากกดติดตามนำครับผม สวัสดีครับ